Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock?
สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับก็ มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ก็มาดูการซ้อมวิ่งยาวนะครับของ
ไอ้นั่นน่ะผมก็น่าจะใช่
นักวิ่งอัลต้า 100K นะครับ ก็เป็นระดับแนวหน้าของไทยนะครับผม ก็วันนี้พี่ๆเขานะครับมาซ้อมกัน 44 กิโลนะครับ ก็ประมาณ 3 รอบของที่นี่นะครับเนี่ย บรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับก็จะมีซอนะครับผมอันนี้ซอนะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับโอเคครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อาร์ตครับผม
พี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตเรียบด่วน
อาร์ตเรียบด่วน
ไม่ใช่เจี๊ยบเรียบด่วน <laughs> แล้วก็พี่ก้องนะครับนี่พี่ลานะครับผม
กีฬาครับนี่ครับ
แล้วก็แชมป์นะครับเนี่ยคือทุกคนนี่จะบอกว่า ถ้าใครแบบว่า ติดตามข่าวการวิ่งอัลต้า100ถนนนะครับก็จะรู้ว่าแต่ละคนนี่ เทพเป็นขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ เขาก็จะมารวมตัวกันวิ่งที่ม.เกษตรกำแพงแสนนะครับวันนี้วิ่งอะไรบ้างครับสอนแนะนำหน่อยครับวันนี้วิ่งอะไรกันครับ
ลองสนามทดสอบสนามเฉยๆครับ
ครับผม
ก็ใช่ครับก็จะดูอากาศด้วยเพราะว่าใกล้แข่งประมาณ2 อาทิตย์ ก็จะมาดูว่าอากาศเป็นไงแล้วก็เราจะต้องเตรียมตัวยังไง ครับแต่ก็จะวิ่งประมาณ3 รอบ 42ประมาณ42
ที่นี่รอบละกี่โลครับ
ประมาณ14กว่าๆครับ14นิดๆนะ
14 นิดๆโอ้โห
ใช่ครับ ประมาณได้มาราธอนหนึ่ง
ดูรองเท้าแต่ละคนหน่อยนะครับเอาวันนี้ซอใส่รองเท้าอะไรครับผม
พูม่าครับผมฟาสอาร์ครับ
ฟาสอาร์เนี่ยตัวแรงนะครับตัวนี้ซึ่งวันแข่งก็จะใส่ตัวนี้
น่าจะเอามาทดลองก่อนนะครับถ้าไม่มีปัญหาก็คงใส่ตัวเนี้ยครับ
โอเคครับพี่ก้องครับวันนี้พี่ก้อง
Saucony
ใส่อะไรครับ
Elite Pro ครับ Saucony Elite Pro
พี่ลาวันนี้ใส่
บลูครับ
รองเท้าอะไรครับ บุ๊กนะครับ
ครับ
รุ่นอะไรครับรุ่นนี้แนะนำเพื่อนๆหน่อยครับพี่
โกด3ครับ ตัว3นะครับ
โอเคอันนี้เป็นสายบุ๊กนะครับ
กว้างดีพี่ลาวกว้างดี
หน้าเท้ากว้างครับไม่บีบ
<laughs> โอเคพี่เจี๊ยบเรียบด่วนเอ้ยไม่ใช่
เรียบ
<laughs> เรียบด่วนวันนี้ใส่
ของผมก็ next 3ครับ
เน็ก
X2
เอ้ย next 2 next 2
3เน็ก 2 โอ้โหเรียกผิดรุ่น
หยิบมา
<laughs> ผิดไปเยอะเลย
วันจริง next 3ใช่ไหม
ผิด เตรียมเผื่อวันจริงเผื่อวันจริง
ในเน็ก 2นะครับพี่แชมป์ใส่อะไรครับวันนี้
เอาก็ฝ่ายครับ
อัลฟาไฟโอ้โห
มากครับ
วันนี้วิ่ง pace เท่าไหร่ครับพี่ลาครับ
น่าจะประมาณ5ครับ
เพซ5ต้นๆนะครับ ครับแอดบ๊อบก็ปั่นจักรยานอยู่นะครับ ข้างหลังก็ วิ่งกันไปครับ คือปั่นจักรยานก็เหนื่อยนะครับบอกเลย แล้วนี่คือ วิ่งไปคุยไปนะครับ คือแสดงว่า วิ่งไม่ถึงโซน3นะครับ บอกเลย ถ้าวิ่งแล้ว คุยขนาดนี้ โอเคครับตอนนี้ผ่านไป2รอบแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ลาวันนี้วิ่งมา2รอบ
อากาศดีครับ
อากาศดี
ถือว่าอากาศดีครับ
ดีทุกที
มาครั้งที่แล้วร้อนกว่านี้
อ๋อครั้งแล้วร้อนกว่านี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆมาวิ่งกำแพงแสนร้อยต้องเตรียมยังไงครับเรื่องอากาศเรื่องอะไรเงี้ย
บริหารน้ำดีๆครับแนะนำเลยครับ
ต้องบริหารการดื่มน้ำให้ดีครับ
น้ำสำคัญเลยเพราะว่าจริงๆน่าจะร้อนกว่านี้
แต่วันนั้นน่าจะทุก2 กิโล
ใช่
ที่หมุดมีน้ำให้ทุก2 กิโลก็คงไม่เท่าไหร่ครับใช่ทุก2
มีทุก 2โลอยู่แล้ว
กิโลอยู่แล้ว ก็ควรดื่มทุกจุดอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องห้ามพลาดน้ำเลย
ใช่ต้องห้ามพลาด
แล้วอย่างพี่ลานี่กินเจลทุกกี่โลครับ
ถ้าอย่างนี้ก็คิดว่าหนึ่งรอบหนึ่งซองครับ14 โลใช่ครับ
14โล ซองหนึ่งเวลาแข่งจริงก็น่าจะอย่างนั้น
ประมาณนั้น
เติมน้อยเหมือนกันนะ
อันนี้ก็แทนเจลได้เลยครับโค้กหนึ่งขวดเล็ก
โอ้ยเคล็ดลับเลยเหรอ มันจะไม่ซ่าตีเหรอครับพี่
ไม่ตีครับ
<laughs> จะสดชื่นใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของนักวิ่งอัลต้านะครับ
เกินดีกว่าขาดครับ
<laughs> แค่นี้ค่ะ
ถ้าขาดมายุ่งเลยครับ
แล้วปกติพี่ลาวิ่งอัลต้า 100K อย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำบ้างไหมพี่
ก็มีนะครับ ฉี่ มีครับ ถ้าเติมเยอะๆ
มีบ้างอะ
ฉี่
ให้มันเอาออกบ้าง
ใช่ครับ
ผมไม่เคยเข้าครับเรื่องนี้ต้องถามพี่ก้องนะครับข้างทาง
แวะข้างทาง อันนี้แวะข้างทาง
ไม่ทันครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะถามทีละคนนะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเริ่มจากพี่ลาก่อน วันนี้การซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ 42 กิโลครับ วิ่งยาวก่อนที่จะวิ่งกำแพงแสนร้อย
พูดไม่ออกเลยครับ
พูดไม่ออกครับ
พูดไม่ออกเลยครับ
แต่สั้น
อากาศมาร้อนตอนรอบสุดท้ายครับ สองรอบแรกก็โอเคแต่รอบสุดท้ายร้อนครับ
พูดง่ายว่าหลัง8 โมงกว่าก็จะร้อนนิดนึง
ใช่ครับหนังชีวิตจะมาแล้วครับ
แต่ว่าวันจริงเราปล่อยตัวตั้งแต่ตี 3
3ครับ
ครับก็จะมาร้อนตอนนี้แหละครับ
มาร้อนตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ได้สักกี่โลละ3 6 60 70 โล
น่าจะประมาณ 60 โล
60 โล
อ๋อเกินนะผมว่าเกินนะ
60กว่า 70โลถ้าเวลาประมาณนี้
70 โล พอ70 โลเตรียมเดิน
หนังชีวิตแหละครับ
ครับผม
ก็วิ่งได้แค่นั้นแหละครับแล้วที่เหลือเดิน
มีคนฝากถามมาในเพจครับว่าเวลาวิ่งยาวๆ 100K อย่างเงี้ยครับเรา recovery ตัวเองยังไงครับพี่ลาบอกเคล็ดลับสักนิดหนึ่ง มีไหมมีเคล็ดลับไหม
ไม่มีนะครับสำหรับผมไม่มี
<laughs>
ถามกีฬาคนที่วิ่ง 811 กิโล
หนังชีวิต
หรือว่าเติมพลังงานยังไงก็ได้พี่ลาสูตรพี่ลา
เติ มให้พอครับ เกินดีกว่าขาดครับ
เจล เกินดีกว่าขาด
ใช่ครับเติมตลอด
น้ำเจลห้ามขาด
ใช่ครับเติมเลยครับ
อย่างพี่ลานี่กินเจลทุกกิโลครับ
หนึ่งรอบก็14 โล10 โลครับ10 โลประมาณ10 โล
10 โลก็เจลซองหนึ่ง
ครับ
นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับเพื่อนๆ ครับผมพี่แชมป์วิ่งวันนี้เป็นไงบ้างครับดูเหนื่อยเห็นบ่นเลย <laughs> เข้ามาบ่น
เหนื่อยครับอากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงครับ
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
ก็อย่างที่พี่ลาบอกครับ หลังช่วงเนี้ย9 โมงอากาศจะเริ่มร้อนแล้ว
ครับผม
พอหลัง70ไปก็นั่นแหละครับ ก็ เดินเร็วหน่อยแล้วกัน
<laughs> อย่างพี่แชมป์มีเคล็ดลับอะไรไหมครับว่าต้องกินอะไรระหว่างวิ่งยาวๆอะไรอย่างงี้มีไหมตัวส่วนตัว
วิ่งคือสำคัญที่สุดก็น้ำแหละครับ เติมตลอดอย่าให้ขาด แล้วก็พลังงานก็แล้วแต่ครับ ถ้าซ้อมก็ มีบ้างครับ ก็อาจจะไม่เท่ากับวันจริงอะไรเงี้ย
โอเคครับโอเคครับการซ้อม บางกำแพงแสนร้อยนี่เป็นยังไงบ้างครับพร้อมขนาดไหนครับ
คือส่วนตัวแล้วไม่พร้อมเท่าเขาใหญ่หรือว่าภูเก็ต ครับเพราะว่า
อืม
ผิดคาดครับเพราะว่ามันหน้าร้อนมันซ้อมได้ไม่เต็มที่ครับ
ร้อนก็เลยซ้อมไม่เต็มที่
ใช่ครับหน้าร้อนมันซ้อมได้หนึ่งคือซ้อม pace ลึกไม่ได้สองก็คือซ้อมเยอะไม่ได้
ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็พร้อมที่จะลงแข่งวันที่18นี้นะ
มันก็เหมือนความฟิตมันคงที่ครับเท่าเดิมมากกว่า
เท่าเดิมมีตั้งเป้าอะไรไหมครับที่กำแพงแสนร้อย
ใช่ ร้อน คือใจจริงอยาก จะทำลาย730เพราะว่าตั้งมาหลายรายการแล้ว3รายการแล้วแต่
อืม
น่าจะยากครั้งนี้น่าจะยากแต่ก็จะพยายามลองดู
พยายามลองดูวันนี้ใส่ Fast R โชว์ Fast R หน่อย เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ใส่คู่นี้ซ้อมยาว
ก็คือนี่คือมาลองทดสอบว่าจะใช้จริงได้โอเคไหมครับก็ได้อยู่ครับเพราะว่า
รีวิวหน่อย
มันโดยส่วนตัวแล้วของพูม่าเนี่ย Fast Arm จะนิ่มกว่าไอ Nitro Elite ครับ Deviate Nitro Elite 2ครับ มันจะนิ่มกว่ามันเหมาะกับระยะไกลมากกว่า
เหมาะกับระยะไกลมากกว่า
ครับผม ใช่ครับผมในสำหรับความคิดผมนะมันนิ่มกว่า มันน่าจะเหมาะกว่า
แล้ว ก็คาดว่าวันจริงจะ
น่าจะใส่ตัวเนี้ย
100 โล
ใช่
100 โลนี่เปลี่ยนรองเท้าไหมครับ
ไม่เปลี่ยนฮะ
เปลี่ยนเสื้อไหมครับ
คือไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนเลย
ใช่ว่าทุก จะพยายามเสียเวลาให้น้อยที่สุด
เสียรองเท้าก็เสียไป10
อ๋อ
ใช่
วิ
อันนี้เป็น
ไม่สิบเปลี่ยนรองเท้า
1 นาทีแล้วพี่เสียไป1 นาที
เยอะนะ ก็คือ
เป็นเคล็ดลับเลยเป็นเคล็ดลับ
ถ้าเกิดเราเสียไป100วิก็แปลว่าเพจเราเสียไป1วินาที
อ๋อ
ตกไป1 วินาที
อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ
พยายามจะทำให้เสียเวลาน้อยที่สุดใช่
คู่เดียวจบ
คู่เดียวจบนี่ระหว่างเราคุยกันก็ยังมีคนวิ่งอยู่ครับ <laughs> ยังวิ่ง cool down อยู่
ครูดาว7 โล
cool down 7
ตอนนี้ครูดาวยังครบ50
ไม่ถึง50โล
โอเคมาถึงพี่ก้องครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่ก้องก็ ถ้าใครติดตาม Facebook พี่ก้องนะครับก็จะพอทราบว่าเมื่อ 3-4 อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ก้องมีอาการปวดหลังเนาะก็หยุดซ้อมไปนิดนึง เป็นไงครับสนามกำแพงแสนร้อยพร้อมไหมครับพี่ก้องครับ
ตามสภาพเลยครับ <laughs> แต่ถนนวิ่งง่ายเป็นถนนที่วิ่งง่ายแต่ว่าด้วยบรรยากาศเนาะอากาศช่วงนี้
สนามพร้อมแต่คนไม่พร้อมแล้ว
กลัวอากาศเลย
ไม่แน่ใจว่าจะมีฝนด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
วันนี้ก็เลยมาทดลองสนามดูก็คิดว่า
มีคนอยากกิน ตัวนอนอยู่อยากกิน
ก็ร้อนระดับหนึ่งนะเวลาตอนนี้เกือบ10 โมงเนาะ ก็ใช้ได้
ถ้ามีฝนจะง่ายกว่าไหมครับ มีฝนกับร้อนพี่ก้องเลือกอะไรครับ
ยากกว่า เลือกฝน
อ้าว ทะเลาะกันแล้ว
<laughs>
ช่วงๆกัน
มีฝนกับร้อนซอเลือกอะไรครับ
ลำบากกว่าเดิม
ไม่เอาฝนครับ
ไม่เอาฝนนะไม่เอาฝน
ผมก็ไม่เอาฝนครับ
พี่ลาก็ไม่เอาฝนเอาพี่แชมป์เอาอะไรครับ
ถ้าฝนมาทะเลาะกับรองเท้าแน่นอน
เอาฝน ทะเลาะกันซะแล้ว
ต้องรอคนนี้ตอบไหมนะเสียงเอกฉันท์
พี่อาร์ตเอาถ้าฝนตกกับร้อนเลือกอะไรครับ
ฝนนี่หว่า
เลือกฝน
ฝน
ฝนตก
คือมันเหมือนกับเป็นเด็กครั้งไงไม่ต้องคิดอะไรเลยวิ่งอย่างเดียว
ไม่ต้องปักตะไคร้แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องปักตะไคร้แล้วปล่อยลงมาเลยทั้งนั้น
เนาะเวลาฝนตก เป็นเด็ก
อยากให้พี่ก้องฝากถึงคนที่อยากจะวิ่งอัลต้านะครับอัลต้าถนนอะไรเงี้ยว่า เป็นยังไงบ้างต้องซ้อมยังไงอะไรเงี้ย
ก็คิดดีๆใช่ครับ ต้องคิดดีๆครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วออกยาก
เข้าแล้วออกยากนะวงการนี้
เอามันจะติดใจ
ครับมันติดใจมันเพลิดเพลินกับสนามอะไรเงี้ยมันอยู่กับตัวเองได้นานขึ้นเรียนรู้ตัวเองไปเป็นการเหมือนกับฝึกจิตใจไปตัวแล้วมันจะเพลิน ครับ ประโยชน์ของมันก็มีประมาณเนี้ย
เข้าแล้วออกยาก
โอเคครับ
แค่เนี้ยเข้าแล้วออกยาก
โอเค
หลงทางหลงทาง หลงทาง
แต่ต้องเน้นซ้อมด้วยเนาะไม่ใช่จะวิ่งก็วิ่งมัน
เดี๋ยวไปคุยกับพี่อาร์ตเรียบด่วนหน่อยนะครับ พี่อาร์ตวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่อาร์ต
ก็ตามเป้าครับสามรอบ
3 รอบ pace ตามเป้าไหมครับ
มันเพจ5 4ปลายปลายเพจ5
ก็สนุกอยู่นะ
ครับ
ปกติพี่อาร์ตซ้อมที่ไหนครับ
ก็ซ้อมอยู่แถวสวนรถไฟบ้าง สนามทูปะบ้างครับแล้วแต่โอกาสแล้วก็
แล้ว
ที่ราม
อ๋ออยู่แถวรามกำแพงแสนร้อยนี่พี่อาร์ตคาดหวังไงบ้างครับ
น่าจะประมาณ 8 ชั่วโมงเนี่ยแหละครับ
8 ชั่วโมง
ให้อยู่ในประมาณ 8 ชั่วโมง ไม่เกิน 8 ชั่วโมงครึ่ง
เราจะวิ่งเกาะซอป่ะครับ
ไม่น่าจะไหว
<laughs> ไม่น่าจะไหว
ตอนน่าจะ7:30นะ
ไม่มีใครเกาะซอเลย
น่าจะวงแตกครับ
โอเคพี่อาร์ตฝากเพื่อนๆเชียร์พี่อาร์ตหน่อยครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ วันที่
18
18ครับผม
<laughs>
เจอกันครับ
โอเคครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ